สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับเสร็จสิ้นจากการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับใครหลายคนกลับมาถึงกรุงเทพก็ดีหรือว่ากลับมาถึงบ้านก็ดีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องซื้อชุดตรวจ ATK กลับมาตรวจนะครับเพื่อสังเกตอาการแล้วก็ตรวจวัดตัวเองให้แน่ใจว่าไม่ได้รับเชื้อโควิด -19 กลับมาด้วยใช่หรือไม่นะครับ ผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยใครหลายคนก็อยู่ในระหว่าง work from home แล้วก็อยู่ในระหว่างการกักตัวนะเพื่อจะสังเกตอาการตัวเองก่อนจะกลับไปเริ่มงานเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเริ่มกลับมาดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขในหลายจังหวัดเนี่ยพุ่งสูงอย่างน่าตกใจนะครับแล้วก็ในหลายจังหวัดเนี่ยถึงขั้นว่ามีโอมิครอนระบาดแล้วแบบฉุดไม่อยู่เอาไม่อยู่นะครับระบาดพุ่งอย่างต่อเนื่องทุกวันและจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงตามมานะครับวันนี้ทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์หรือว่าคุณหมอธีรวัฒน์เนี่ยนะครับมีการออกมาเปิดเผยผลวิจัยใหม่ครับ5อาการเฉพาะตัวของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับใครที่กักตัวอยู่สังเกตอาการตัวเองอยู่เนี่ยลองดูนะครับมันจะเปลี่ยนจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงครับเป็นไข้ที่ไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับพร้อมระบุถึงสาเหตุด้วยครับว่าทำไมอาการมันถึงไม่รุนแรงเท่ากับเดลต้านะครับ อัปเดตอาการของโอไมครอนนะครับหลังพบ8อาการหลักในประเทศไทยนะครับล่าสุดทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับโพสต์ข้อความถึงอาการเฉพาะตัวโอไมครอนนะครับเป็นข้อมูลจากดร.จอห์นแคมเพลนะครับแพทย์จากอังกฤษระบุนะครับว่าอาการเปลี่ยนจากเดิมโดยสิ้นเชิงครับทั้งนี้เนี่ยโดยอาการไข้ที่มันไม่ชัดเจนและไม่ค่อยจะพบการสูญเสียการรับกลิ่นและรสเสียส่วนอาการหลักๆเนี่ยที่พบเนี่ยมีประมาณดังนี้ครับปวดหัวเนี่ยถึง 65% ด้วยกันครับอ่อนเพลียอ่อนล้า 65% ครับ ตั้งแต่ไม่มากจนกระทั่งลุกขึ้นไม่ไหวนี่นะครับข้อที่3น้ำมูกไหล 65% 4 เจ็บคอ 57% จามอีก 55% นี่นะครับหากใครปวดหัวอ่อนเพลีย คล้ายๆมีน้ำมูกไหลเจ็บคอเนี่ย ตรวจด่วนนะครับตรวจหาเชื้อโควิดด่วนด้วย ATK นะครับกักตัวด่วน ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ระบุนะครับว่าอาการมันไม่รุนแรงเกิดจากว่าทั้งตัวไวรัสเองและภูมิในมนุษย์เนี่ยจากการติดเชื้อคราวก่อนและจากการได้รับวัคซีนนอกจากนั้นเนี่ยการที่ไวรัสชอบจมูกปากทางเดินหายใจส่วนต้นมากกว่าปอดลึกๆแม้จะลงไปได้แต่แน่นอนว่ามีเวลาให้ภูมิทุกระบบเข้ามาต่อสู้ได้ทันทีทั้งนี้นะครับเป็นที่อธิบายได้ว่าทำไมคนอายุตั้งแต่55ปีชัดๆที่70ปีกว่าจึงมีอาการมากกว่าสูงวัยและหรือมีโรคประจำตัวปัจจัยที่ไม่เปลี่ยนแปลงเริ่มช้าไงครับนี่นะครับคุณหมอธีรวัฒน์บอก อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาทางพันธุกรรมของมหาวิทยาลัย King's College London ประเทศอังกฤษนะครับให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับอาการผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับหรือว่าโอมิครอนเนี่ย ว่ามีความคล้ายคลึงกับอาการของไข้หวัดครับแต่ก็มี2อาการนะครับ 2 อาการใหม่ให้เป็นที่น่าสังเกตนะครับโดยอาการที่คล้ายหวัดก็คือเจ็บคอเหนื่อยล้าปวดศีรษะปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อน้ำมูกไหลจามนะครับส่วนอาการใหม่ก็คือเนี่ยครับเหงื่อออกตอนกลางคืนครับปวดหลังส่วนล่าง ส่วนอาการของผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยที่พบในประเทศไทยเนี่ยจากการตรวจพบผู้ติดเชื้อที่มีอาการ 41 รายนะครับมี 8 อาการที่พบมากที่สุดดังนี้ครับ อาการไอเยอะสุดครับ 54% ครับเจ็บคออีก 37% มีไข้ 29% ปวดกล้ามเนื้อ 15% นะครับมีน้ำมูกอีก 12% นะครับปวดศีรษะ 10% หายใจลำบาก 5% ได้กลิ่นลดลงมีเพียงแค่ 2% เท่านั้นนะครับนี่ครับอาการมันจะแตกต่างจากสายพันธุ์เดลต้าอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะครับแต่ที่พบในประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าเหงื่อออกตอนกลางคืนก็มีนะครับเหงื่อออกตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายนะบางทีอยู่ในห้องแอร์แล้วเหงื่อออกเนี่ยต้องสังเกตอาการตัวเองนะครับนี่ก็เป็นอาการของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนที่ประเทศไทยเริ่มกำลังจะเผชิญการระบาดขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วครับข่าวไว ThaiNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ